สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ครูเดชพงษ์อุ่นชาตินะครับ ก็จะมาสอนในเรื่องของ หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาในเรื่องของ การนำเสนอข้อมูลโดยใช้ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะฮะแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ การนำเสนอข้อมูลนะฮะโดยใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะฮะเป็นการนำเสนอข้อมูลที่ ได้รับความนิยมนะครับ เนื่องจากการ ทำงานสะดวกรวดเร็วนะฮะและมีความน่าสนใจนะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ประยุกต์นะฮะก็จะมี ให้เลือกใช้นะฮะ ตามความเหมาะสมของงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอข้อมูล ตารางกราฟนะแผนภูมินะครับ หรือ แผ่นป้ายประกาศนะครับ แผ่นพับนะฮะ ก็มี ให้เราเลือกใช้นะให้เหมาะสมกับงานนะครับ หลายโปรแกรมด้วยกันนะครับ ลักษณะสำคัญของซอฟต์แวร์ประยุกต์นะฮะ ก็ จะมี ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำนะครับ ซอฟต์แวร์ทำตาราง ซอฟต์แวร์จัดการฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์นำเสนอ ซอฟต์แวร์สื่อสารข้อมูลนะครับ ก็ยกตัวอย่างนะก็คือ Microsoft Office นะฮะ ตอนนี้เวอร์ชันใหม่ก็ 2010 นะครับ ที่เรารู้จักกันนะฮะ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ประยุกต์นะฮะ ก็ที่เราใช้กันอยู่นะครับจะเป็นโปรแกรม Microsoft Word PowerPoint Excel นะฮะ เหล่านี้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็ขอจบ การนำเสนอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ในบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ